ในเรื่อง ของ Alan Wake ก่อนหน้านี้
Previously on Alan Wake. I came to Bright Falls with my wife, Alice.
Thank you for coming here with me. I thought maybe you could write here.
I don't want to hear it. God damn it, Alice!
Now, she's missing.
Alice? Alice?
I woke up behind the wheel of a crashed car. I'm missing a week. I was attacked by shadowy men straight from a nightmare. The sheriff took me to the lake Alice and I had stayed at, but the cabin had disappeared.
ตอนที่2 Taken เมืองนิวยอร์กซิตี้3 ปีก่อนหน้านี้ โอ้โห เราเมื่อ3 ปีที่แล้วนะครับ สดใสเชียว ไม่เหมือนตอนนี้นะครับ หมอง เหมือนโดนของเลย นี่คือกลับมาที่บ้านใช่ไหม
Honey,
ที่รัก
I'm home.
ผมกลับมาแล้ว
Back here, sweetie.
ข้างหลังนี่ที่รัก
How was it?
เป็นไงบ้าง
Worst weather I've ever seen.
อากาศแย่ที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมาเลย
You should put some coffee on.
คุณควร ดื่มกาแฟสัก แก้วนะ
It'll warm you up.
มันจะทำให้คุณอุ่นขึ้น โอมาก็ชวนกินกาแฟเลย จะได้หลับได้นอนไหมเนี่ย บ้านเราสวยเหมือนกันนะเนี่ย อุ๊ย ทีวีเครื่องใหม่ แล้วไปตั้งไว้ตรงไหน ยังไม่เห็นมีเลย หรือว่ายังอยู่ในกล่อง ไปดูห้องครัวดีกว่า ห้องครัวเราสวยนะเนี่ย สมกับเป็นนักเขียนชื่อดัง ตรงตู้เย็นเหมือนจะมีโน้ตอยู่นะครับ มันเขียนอะไรไว้ อ่านไม่ได้ เดี๋ยวก่อนชงกาแฟพี่อุ่นขอค้นห้องก่อนนะ อยากเห็นว่าอารันเขาอยู่แบบไหนไง
Hey, handsome.
ไงสุดรอ
This is going to be a long night, but these shots are turning out great.
คืนนี้คงอีก นานเลยแหละ แต่ ภาพพวกนี้ต้องออกมายอดเยี่ยมแน่นอน
I guess you're gonna need that coffee then.
ผมเดาว่าคุณคงต้องการกาแฟ เหมือนกันเดี๋ยวผมไปเอามาให้
I'll go put it on.
นี่ไงกาแฟ ดูเหมือนว่าอลิสเขาทำงานกับเรานะครับ เหมือนคอยช่วยออกแบบหน้าปก ดีไซน์หน้าปกหนังสืออะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ถ่ายรูปให้เราด้วย ดูสิ โอ้โห อย่างเท่ อย่างกับบอยแบนด์ไป เปิดสวิตช์เครื่องชงกาแฟกัน แวบห้องนี้ก่อน ห้องนี้เหมือนจะเป็นห้องทำงานเรานะครับ อันนี้คือหนังสือที่เราเขียนนะครับ Return to the sender กลับไปยังผู้ส่งเหรอ อุ้ยหลายหลายเล่มเลยนะ น่าจะเป็นซีรีส์เลยนะครับ คนมันดังอะนะ ได้สคริปต์มาอันนึงนะครับ พี่อุ่นก็นึกว่าตอนที่แล้วเราเก็บไว้หมดซะอีก อ้าว เริ่มใหม่นี่หว่า สคริปต์อันใหม่เลยครับ อันเก่าเราเก็บไม่ครบแน่เลยพี่อุ่นว่า หยุดกระทันหันตอนที่1
It's true what they say about the fall and the sudden stop at the end.
มันเป็นเรื่องจริงที่พวกเขา พูดกัน เกี่ยวกับการ ร่วงหล่นจากที่สูง และหยุดอย่าง กระทันหัน
I'd lain here in the snow while the lurid chain of scenes that had led me here kept playing in my head.
ผมนอนคิดอยู่ ท่ามกลางหิมะ ในขณะที่ โซ่ตรวนความสยองขวัญ เล่นวนเวียนในหัว ผมไม่หยุด
A rerun of my own private snuff movie,
หนังที่ มีการฆ่ากันจริงๆ
a memory of my corpse.
ความทรง จำเกี่ยวกับศพ
Alone at my own wake,
ผมคิดอุปมาอุปไมยซ้ำๆ
thinking in metaphors again.
ในหัวผมคนเดียว
The femme fatale was gone.
ผู้หญิงที่อันตรายคนนั้นหายไป แล้ว
Only a sour taste remained of the kiss
หลง เหลือไว้แต่รสชาติแย่ๆที่ย้ำ เตือนถึงรอยจูบที่ฆ่าผม
that killed me.
พี่อุ่นไม่แน่ใจนะครับว่าผู้หญิงที่กล่าวถึงในกระดาษคือใครนะครับ
This was a late goodbye,
แต่มีอีกแผ่นหนึ่ง
13 years after I had gotten my revenge,
มาอ่านกันต่อ นี่คือการจากลาครั้งสุดท้าย 13 ปีหลังจากที่ผมได้แก้
and it finally caught up with me.
แค้น
It had been a long time to bear the pain.
ในที่สุด มันก็ตามผมทัน มันเป็นช่วงเวลาที่ยาวนาน
My blood painted the snow red.
ที่ต้องทนรับความเจ็บปวด
A gruesome slushy
เลือดของผมแต่งแต้มหิมะให้เป็นสีแดงฉาน
dissolved all the scattered painkillers and
สาดกระเซ็นอย่างน่าสยดสยอง
leisurely dripped down to the sewer mingling with the bile of the city,
ละลาย ปนไปกับยาแก้ปวดและกระจายไปทั่ว มันค่อยๆหยดลงในท่อน้ำ ผสมปะปนลงไปกับน้ำของเมือง
becoming one with it.
กลายเป็นส่วนหนึ่ง
I can see them now, my wife and my baby.
ของมัน ตอนนี้ ผมเห็นพวกเขาแล้ว ภรรยาของฉัน ลูกของฉัน
Honey, I'm home.
ที่รัก ผมถึงบ้านแล้ว เราเคยไปทำอะไรมา เนื้อเรื่องอันนี้ มันจะเกี่ยวกับเราเปล่า ก็น่าจะเกี่ยวนะ เสียงเหมือนมีอะไรเปิดอยู่ในวิทยุเหรอ ก็ไม่เห็นมีนะ รู้จักเหตุการณ์นะพี่อุ่นว่าตอนนี้นะครับเรายังเขียนหนังสือได้อยู่นะครับ น่าจะมีเรื่องหลังจากนี้นะครับที่ทำให้เราเขียนหนังสือไม่ได้นะครับ อาจจะเกี่ยวกับเหตุการณ์รถชนก็ได้นะ เห็นพูดไป2รอบแล้ว โอ้ข้างนอกหิมะตกหนัก
Coffee's on.
เปิดเครื่องทำกาแฟแล้ว
Great, thanks.
เยี่ยมขอบคุณ ที่รัก
I'll need it if I'm gonna finish this by tomorrow.
ฉันก็ต้องการ กาแฟเหมือนกัน ถ้าใช้ฉันทำงานเสร็จภายในพรุ่งนี้ ติดกาแฟทั้งคู่ครับ ไปหาอลิสนะครับ อลิส
Oh, hey, I just finished those cover mock-ups.
อ๋อ ฉันเพิ่งทำตัวอย่างหน้าปกเสร็จ
They're on your desk.
มันอยู่บนโต๊ะทำงาน ของคุณ
Tell me what you think.
บอกฉันหน่อยสิคุณคิดยังไง
No kidding.
ไม่ได้ล้อ เล่นใช่ ไหม
I didn't think you'd get them done this quickly.
ผมไม่คิดว่าคุณจะทำเสร็จเร็วขนาดนี้
On occasion, I can perform all sorts of miracles, my dear.
ในบาง ครั้ง ฉัน สามารถทำได้ทุกอย่างให้อัศจรรย์ได้นะที่รัก
Oh, really?
โอ้จริงดิ
Well, you seemed to think so last night.
แล้ว ดูเหมือนว่าคุณจะคิดอย่างนั้นเมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้อย่างนั้นเหรอ นั่นแน่ เมื่อคืนเกิดอะไรขึ้น เข้าฉากสวีวีวีซะงั้น ไปดูตัวอย่างหน้าปกดีกว่า ไอเล่มที่มันวางตอนแรกเนี่ยที่เราเห็นน่ะ ที่เป็นรูปเราอะครับ นี่ไง หน้าปกนะครับ ก็ใช้ได้นะ รออยู่
These look really good.
มันดูดีจริงๆอะ
Oh, sure, until Barry gets his hands on them,
แน่นอนอยู่ แล้ว จนกระทั่ง แบรี่มายุ่งมันอะ
which, by the way, will happen over my dead body.
ยังไง ก็ตามต้องข้ามศพฉันไปก่อน
The last time was the last time.
ครั้งสุดท้ายก็ คือครั้งสุดท้าย
Oh, and speaking of Barry, he called.
อ๋อ แล้วถ้าเกิดพูดถึงแบรี่เขาเรียก
Alan!
อลัน แฟนเรากลัวความมืดครับ
Alan, please check the fuse box.
อลัน ได้โปรดเช็คกล่องฟิวหน่อย
I'm right here.
ผมมาแล้ว
I'm on it, honey.
ผมอยู่ตรงนี้ที่รัก
Please hurry.
ได้โปรดเร็ว หน่อย
I'm right here, baby.
โอเคครับ
I'm fine, I'm fine.
ฉันโอเค ฉันสบายดีเดี๋ยวไฟก็กลับมา
Get the lights back on now, please.
ได้โปรด กล่องฟิวอยู่ไหนวะ น่าจะอยู่ในห้องนะ ห้องนี้ไหม อ๋ออยู่นี่ ใจเย็นที่รัก
Honey, it's a power outage.
ที่รักเหมือนไฟจะดับ อะ
I've got the flashlight.
ตอนนี้ผมได้ไฟฉายแล้ว
Okay.
ไม่เกี่ยวกับฟิวนะครับ ไฟมันดับเองนะครับ น่าจะเกิดจากพายุ ไม่ต้องกลัวนะที่รักผมมาแล้ว
Hi.
You okay?
คุณโอเคไหม
I'm sorry.
ฉันขอโทษนะ ฉันแค่
It just really spooked me.
มันทำให้ฉันกลัวจริงๆไม่ต้อง
Don't worry.
กังวลนะ
We'll just break out the candles.
เดี๋ยวเราจะใช้เทียน ต้องใช้เทียนนะ ครับ
I know it's stupid, but it's just,
ฉันรู้ ว่ามันงี่เง่า โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ต อนที่ฉันไม่ได้เตรียม
especially when I'm not prepared for it, you know?
ตัว รู้ใช่ไหม
It gets to me.
กลายเป็นโรแมนติกซะงั้น
I love you.
ผมรักคุณ
Tell me a story, writer.
เล่าเรื่องคุณหน่อยพ่อนักเขียน
Okay.
ก็ได้
<clears throat> I used to have these nightmares when I was a kid.
ผม เคยฝันร้าย ตอนที่ผมเป็นเด็ก
The dark really spooked me, too.
ความ มืด ก็ทำให้ผมกลัวเหมือนกัน
When it got really bad, my mom gave me this old light switch.
เมื่อมัน แย่จริงๆแม่ให้สิ่งนี้ กับผม สวิตช์ไฟเก่าแม่เรียกมันว่า
She called it the clicker.
The clicker, huh?
clicker clicker เหรอ
Yeah. If I ever got scared of the dark, I could just flip the switch and a magic light would scare the monsters away.
ใช่ ถ้าผมกลัวความมืด จริงๆ ผมจะกดที่ สวิตช์ และแสงเวท มนต์ จะไล่สัตว์ประหลาดออกไป
Oh, sure.
โอ้แน่นอน
Here it is.
มันอยู่นี่อเลน
Alan.
Maybe it'll help you too.
บางทีมันอาจช่วยคุณได้เหมือนกันใช่
<laughs> Yeah, nice story, writer boy.
เป็นเรื่องที่ดี นะพ่อนักเขียน
You made that up right now, didn't you?
คุณเพิ่งแต่งมันขึ้นมาใช่ไหม
No.
ไม่
<laughs> Seriously.
ผมจริงจังนะ
I love you,
ฉันรักคุณ
even if you are a liar.
แม้ว่าคุณจะเป็นคนโกหก
Thanks for this.
ขอบคุณสำหรับสิ่งนี้ นี่แหละการพลิกวิกฤตเป็นโอกาส กลายเป็นสวีวิวีซะงั้น ตอนเด็กๆนะครับอเลนก็เคยกลัวความมืดเหมือนกัน ปัจจุบันที่ไบฟอร์
How do you feel, Mr.
คุณรู้สึกยังไงบ้างคุณเวก
Wake? Any nausea, disorientation, anything like that?
อาการคลื่นไส้ มึนงง อะไรทำนองนั้น
Mr. Wake,
คุณเวก
how are you feeling?
คุณรู้สึกยังไงบ้าง อุ้ย หลอนครับ คุณหมอ ผมรู้สึกหลอนครับ
I'm okay. My head's fine.
ผมโอเค หั วผมสบาย ดี
I had to lie about my headache and memory loss.
ผมต้อง โกหกเกี่ยวกับ อาการปวดหัวและความ จำเสื่อม
He'd send me to a hospital for tests.
เขาจะส่งผมไปที่โรง พยาบาล
I couldn't leave without Alice.
ผมจะไม่ไปโดยไม่มีอลิส
Very well.
ดีมาก
I don't think you have a concussion, but you've obviously been through quite a shock.
ผมไม่คิดว่าคุณมีอาการ กระทบกระเทือน แต่เห็นได้ชัดเลยว่าคุณค่อนข้างช็อก
You should take it easy for a couple of days.
คุณ ควรทำใจให้สบายสัก 2-3 วัน
Thanks.
ขอบคุณครับ บอกใครไม่ได้เลย
Well then, Mr. Wake, we're done here.
เอาละคุณเวกเราเสร็จแล้ว
If the pain gets any worse or you experience any other symptoms, you should come see me.
ถ้าคุณมีอาการ ปวดหรือแย่ลง หรือมีอาการ อื่น คุณควรมาหาผม
I'll let you get on with it then.
ผมจะปล่อยให้คุณไปหาซาร่า
Sarah,
นายอำเภอเบ
Sheriff Breaker is waiting for you.
เกอร์ เธอกำลังรอคุณอยู่
She's very good at her job.
เธอเก่ง มากในงานของเธอ
I'm sure she can locate your wife in no time.
ผมมั่นใจว่า เธอต้องหา ภรรยาของคุณได้ในเวลาไม่นาน
Doc Nelson was the image of a small-town doctor.
หมอ เนลสันเป็นภาพ ของหมอประจำเมืองเล็ก ๆนายอำเภอได้เรียกเขา
Sheriff Breaker had called him to the station to take a look at the cut in my head.
มาที่สถานีเพื่อดูอาการบาดเจ็บที่หัวของผม คุณหมอครับ แต่ความจริงผมหลอนนะครับ โอเคครับ quest ให้เราไปหานายอำเภอซาร่านะครับ บนโต๊ะมีอะไร มีปลาตัวเบ้อเร่อเลย
I'm sorry you had to cut your morning fishing short for this, Doc.
ผมขอโทษที่ ขัดจังหวะการตกปลาตอนเช้าของคุณ หมอนะครับ โอ้โห
Oh, she's a
เธอสวย ใช่ไหมล่ะ
beauty, ain't she? Not the biggest I ever caught, if you can believe that coming from an old fisherman like me.
ไม่ใช่ตัวใหญ่สุดที่ ฉันจับได้นะแหมไม่ขิง ด้วย ถ้าคุณเชื่อว่ามาจากชาวประมง เก่าอย่างผม
But she's right up there.
แต่เธออยู่ตรงนั้น แล้ว
Now, she's a largemouth bass, which is what you're after if you prefer a lure.
ตอนนี้เธอเป็น คนปากจัด ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณต้องการหากคุณต้องการเหยื่อ ล่อ
Now, if you want either trout or salmon, on the other hand,
ในทาง กลับกัน ถ้าคุณต้องการปลาเท้าหรือปลาแซลมอน
then it's fly fishing for you.
ก็เลือกเหยื่อปลอมสำหรับคุณ
You a fishing man, Mr.
คุณ เป็นคนตกปลาหรือเปล่าคุณเวก
Wake? Oh, doesn't really matter, I suppose.
ไม่เป็นไร
But it can be very relaxing out there.
ผมว่าแต่คุณสามารถผ่อนคลาย ได้ที่นั่นนะ
You can't get me off the water this time of year.
คุณ ไม่สามารถพาผมขึ้น จากน้ำได้ในช่วงเวลานี้ของปี
Closest thing to heaven.
มันเหมือนสวรรค์ที่สุด
I'll take your word for it, Doc.
ผมรับคำท้าของคุณคุณหมอ คุณหมอตกปลาเก่งนะเนี่ย ถามนิดนึง โอ้โห พูดยาวเลยครับ
I believe you'll find the sheriff in her office.
ผมเชื่อ ว่าคุณจะพบนายอำเภอในห้องของเธอ
Just go down the corridor.
แค่ ลงไปตามทางเดิน ขอบคุณมากครับ ไปหาซาร่ากันครับ นายอำเภอซาร่า ป้าคนนั้นอีกแล้วน่ะไอ้ป้าที่กลัวความมืดอ่ะ
Thank you for testing the lights.
ขอบคุณสำหรับการทดสอบไฟคุณวีเวอร์ ทุกอย่างดูปกติดีนะ เห็นไหม เล่นไฟจริงๆด้วย ซาร่าอยู่ในห้องนี้นะครับ ไปเข้าไปเลยดีกว่า
Come in, Mr. Wake.
เข้ามาสิคุณเวก
Your phone's on the desk.
โทรศัพท์ของคุณอยู่บน
The battery was dead.
โต๊ะ แบตมัน หมด
It's charged now.
แต่ตอนนี้มันชาร์จแล้ว มือถือของเรา
Have you started looking for my wife yet?
คุณได้เริ่มค้นหาภรรยาผมหรือยัง
My men are already on it.
คนของฉันเริ่มค้นหา แล้ว
Now, can you tell me what happened?
ตอนนี้คุณบอกฉันได้ไหมว่าเกิดอะไร ขึ้น
I'm not sure. I can't remember.
ผมไม่แน่ใจอ่ะ ผมจำไม่ ได้
We were arguing.
เราทะเลาะ กัน
I walked out of the cabin.
แล้วผมก็เดินออกจาก กระท่อมมา
The cabin on Cauldron Lake?
กระท่อมบนทะเลสาบคอร์ดอน น่ะเหรอ
How did you end up at Stucky's gas station?
คุณมาที่ปั๊ม น้ำมันของสตาร์กี้ได้ยังไง
I wanted to tell her what had happened last night, but I couldn't.
ผมอยากจะบอกเธอว่า เกิดอะไรขึ้นเมื่อ คืนนี้แต่ทำไม่ ได้เธอจะจับผม
She'd lock me up.
ผมบอกไม่ได้ บอกไปพูดก็ไม่เชื่อผมอ่ะ
Excuse me.
ขอโทษนะ แต่ผมต้องรับสายนี้
I need to take this.
ใครโทรมาวะ ไม่ระบุชื่อเลยครับ
Hello?
ฮัลโหล อเลน ช่วยฉันด้วย
Alice?
อลิสเหรอ ห้ามบอกตำรวจ แกต้องทำตามที่ฉันสั่ง ถ้ายังอยากเจอภรรยาแกอีกครั้ง นี่ใครเนี่ย ไปทางด้านหลัง มีรูอยู่ตรงรั้วด้านซ้าย ฉันทิ้งบางอย่างไว้ที่นั่น เพื่อเกลี้ยกล่อมแก เราทั้งหมดจะเป็นหน้าแผ่นเดียวกัน หลังจากที่แกหลบตำรวจได้แล้ว มาเจอฉันที่อุทยานแห่งชาติเอลเดอร์วูด มันจะมีจุดที่เรียกว่าจุดสูงสุดของคู่รัก มาตอนเที่ยงคืน และอย่าทำไมโง่ๆนะเพื่อน เราจับตาดูแกอยู่ เอ้า กลายเป็นว่าแฟนเราถูกจับตัวไปเหรอ อะไรวะเนี่ย แล้วนี่ คนหายเต็มเลยนะครับ มันจับตัวแฟนเราไปทำไม แล้วไอ้กลุ่มคนที่หายไปเยอะเนี่ย มันเกี่ยวข้องกับเราหรือเปล่า น่าสงสัยจริงๆ หายกันเยอะมาก เราต้องออกไปทางด้านหลังนะครับ หลบตำรวจออกไป
Mr. Wake, can I help you with anything?
คุณเวก มีอะไรช่วยไหม
I need to get some air.
ผมต้องการสูด อากาศหน่อยอะ
The sheriff said I could go out back.
นายอำเภอบอกว่าผมสามารถออกไปด้านหลัง
Of course, Mr. Wake.
เข้าใจแหละ คุณเวกคุณ
You can get there through the cell corridor.
สามารถเดินไปที่นั่นผ่านทางเดินกรง ขังแล้วอย่าไปสนใจคุณวอเตอร์ใน
Just don't mind Walter in there.
นั้นเขาเป็นขาประจำของเรา
He's one of our regulars.
I thought he quit drinking for good.
ฉันคิดว่าเขา เลิกดื่มเหล้าอ่ะ ดีแล้ว
Oh, no such luck.
อ๋อ
He went on a bender and beat Danny pretty badly.
คงไม่โชคดีแบบนั้น เขาดื่ม เยอะแล้วทุบตีแดนนี่
He started shouting like that the moment he woke up.
มันแย่ มากเขาเริ่ม ตะโกนแบบนั้น ทันทีที่เขาตื่นขึ้น เราต้องไปที่ประตูด้านหลังนะครับ
You can get to the back lot through that door and down the corridor, Mr.
คุณสามารถเดินไปที่ประตูด้านหลัง นั่นและลง ทางเดินไปคุณเวก โห ห้องขังเหรอเนี่ยทำไมมืดจัง เฮ้ นายอะ นายช่วยเปิดไฟหน่อยได้ไหม เปิดไฟอะ เจ้าหน้าที่ไม่เข้าใจอะ พวกเขาไม่ฟังฉัน ฉันต้องการแสงสว่างในนี้ ลุงเมามากเลยเนี่ย นี่มีกระดาษว่าแล้ว อันนี้การปรากฏตัวของความมืดในร้านอาหารนะครับ
In spite of its human mask, to describe the dark presence as intelligent would imply human qualities on something decidedly inhuman.
ภายใต้หน้ากากของมนุษย์ หากต้องอธิบายถึง ความมืดอย่างมีสติปัญญา ก็อาจบ่งบอกถึงคุณสมบัติของมนุษย์ในบางสิ่งที่ไร้มนุษยธรรมอย่างยิ่ง
Nonetheless, he found the one spot in the diner that was dark enough.
อย่างไรก็ตาม มีจุดหนึ่งในร้านอาหาร
Some light spilled into the corridor, ravaging it,
ที่มืดมิดพอสมควร แสงตรงทางเดินที่สาดส่องเข้ามาช่วยปัดเป่ามัน
but it took the pain.
แต่มันก็
Horrible as it was, the writer would soon fix that.
ยังทำให้เจ็บปวด น่ากลัวเหมือนเดิม
He would be coming to the one place where it still had power.
ผู้ เขียนจะแก้ไขมัน ในไม่ช้า เขากำลังไปในที่ที่หนึ่งที่ซึ่งมีพลังอยู่ ผู้เขียนก็คือเราใช่ไหม และไอสถานที่ที่มีพลังอยู่เนี่ย พลังดีหรือไม่ดีวะ อะไรเนี่ยลุง ลุงบ่นอะไรเนี่ย เปิดไฟให้ฉันหน่อย ยังไม่หยุดอีก เดี๋ยวเปิดให้ได้ไหม เปิดให้เปิดให้อะ ขอบใจพ่อหนุ่ม เฮ้ย นายสบายดีใช่ไหม นายเป็นคนดี อย่าให้ใครมาบอกนายเรื่องความแตกต่าง นายรู้ไหม ฉันไม่ควรจะมาอยู่ที่นี่ ตำรวจพวกเขาเข้าใจผิดทั้งหมด นายเห็นไหม แน่นอน แน่นอน ฉันทุบตีเขา แต่ฉันไม่ได้เมา ฉันหมายความว่า ฉันไม่ได้เมาในขณะนั้น ฉันเมาหลังจากนั้น โอเค ฟังนะ นายต้องฟังอย่างระมัดระวังตอนนี้ ที่นี่มันประหลาด นั่นไม่ใช่แดนนี่ ไม่ใช่ มันแค่ดูเหมือนเขาเท่านั้น ถ้านายอยากรู้จริงๆว่ามันเป็นใคร ฉันจะบอกนายว่ามันเป็น มนุษย์ต่างดาวที่น่าขยะแขยง ฉันรู้ มันฟังดูเหมือนคนเมาพูด แต่เชื่อฉันเถอะ ฉันไม่ได้เมา นี่ขนาดไม่เมาเนี่ย พูดเหมือนอมลิ้นเลย เฮ้ย แต่มันก็ฟังดูน่าเชื่อนะ เพราะว่ามีคนเจอเหตุการณ์ประหลาดเงี้ย2 คนแล้ว กระดาษอีกแล้วครับ สคริปต์อันนี้อลิสเห็นเงามืด
Alice looked through the viewfinder,
อลิส
lining up the shadow.
มองผ่านช่องมองภาพใน ขณะที่ถ่ายรูปภาพของทะเลสาบคอน
Cauldron Lake was breathtaking.
ดอน
Something caught her eye.
มีบางอย่างที่น่า ประหลาด
A figure standing in the shadows behind the cabin,
บางสิ่ง มันดึงดูดสายตาของเธอ มีร่างหนึ่งลักษณะ
like a thin woman in a black dress.
เหมือนหญิงผอมในชุดสีดำ
She lowered the camera and looked again.
ยืนอยู่ในเงามืดหน้า กระท่อม
No one there.
เธอลดกล้องลงแล้วมองอีกครั้ง
Just a collection of bushes that looked vaguely human-shaped.
แต่ไม่มีใครอยู่ที่นั่น ก็แค่ กลุ่มพุ่มไม้ที่ดู
She shook her head
เหมือนร่างมนุษย์
and left.
เธอส่ายหัวแล้วก็หัวเราะ แปลว่าอลิสก็เห็นนะครับ เงาของผู้หญิงคนนั้น เงาของเจ๊หลอนๆน่ะ ใช่ นี่มาริกันนะ ฉันอยู่ที่ปั๊มน้ำมันของสตักกี้ กับทอตัน ไม่มีสัญญาณของเขาเลย เปลี่ยน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ทอตันนะ ดูเหมือนเราอยู่ตรงพาเลทลอยน้ำที่นี่ นั่นเป็นข่าวดีใช่ไหม สตักกี้ควรจะขับมันในการซ้อมวันนี้นะ เปลี่ยน เอาไหมฉัน นี่มาริแกน ดูเหมือนจะมีใครบางคนพังลงรถ เปลี่ยน โอเค รับทราบเพื่อน มองหาสตักกี้ต่อไปนะ เลิกกัน ออกตามหาสตักกี้กันใหญ่เลย ปะ ออกไปสูดอากาศด้านหลังกันครับ ไปก่อนนะลุง อย่ากินเหล้าเยอะ
The early morning light hurt my eyes and made my head ache.
แสงยามเช้า ทำให้ผมปวดตา และปวดหัว
The man on the phone had said, "Go through the fence on the left."
ผู้ชายที่ คุยโทรศัพท์บอ กว่า จงผ่านรั้วด้านซ้ายไป รั้วไหนอะ ตรงนี้มีรถพยาบาลครับ ตรงนี้เหรอ มีซากรถนะครับ แล้วก็เฮ้ย เหมือนมีกระดาษอยู่ตรงนั้นด้วย ก่อนข้ามไปเดี๋ยวพี่อุ่นขอสำรวจก่อน นี่ไงมีกาแฟครับ แล้วก็วิทยุด้วย เปิดฟังหน่อยสิ เอาล่ะ ค่ำคืนนี้ผ่านไปอีกหนึ่งคืนแล้ว ถึงเวลาที่ฉันต้องลาไปสักพัก พระเจ้ารู้ว่าฉันต้องการการนอนที่แสนสบาย อ้อ และอีกอย่างหนึ่งก่อนที่ฉันจะไป มันเป็นค่ำคืนที่วุ่นวายสำหรับสถานีตำรวจ เรามีตั้งแต่เรื่องหน้าต่างแตก จนกระทั่งรายงานการยิงที่ถนนสายหลัก เจ้าหน้าที่มาดิแกนและทอร์ตัน ต้องรับมือกับชายหนุ่มที่มึนเมาสองคนที่กำลังดื่มฉลองงานเดียเฟสอยู่ เราเจอแบบนี้กันทุกปี ฉันรู้ว่ามันน่าตื่นเต้นที่วันสำคัญใกล้จะมาถึงแล้ว แต่เราต้องช่วยกันรักษางานเฉลิมฉลอง และปล่อยให้การเล่นปืนเป็นเรื่องของการแข่งขัน นั่นไม่ใช่ประเด็นหลักที่ทำให้ทุกอย่างดีขึ้น
The caller had told me to find a hole in the fence behind the police station.
คนที่โทรมา บอกให้ ผมหารูที่รั้ว ด้านหลังสถานี ตำรวจ
There was something for me in an abandoned car.
ที่นั่น มีบางสิ่งถูกทิ้ง ให้ผมภายในรถที่ถูกทิ้งเอาไว้ ทิ้งอะไรไว้ให้กันแน่ ต้องเข้าไปในรั้วนี้เหรอ ไม่เห็นมีรูเลย เข้าไปไงอะ อ๋อมีบันไดตรงนั้นครับ น่าจะต้องปีนขึ้นไปนะ ปิดได้ไหม ปิดไม่ได้ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์อีก ต้องพูดได้เยอะ บังเสียงไว้ก่อน เข้าตรงนี้ก็ไม่ได้ แล้วพี่อุ่นจะเข้าไปยังไงวะเนี่ย นี่ไงหยิบไม้ปะ ให้มองเข้าไปตรงนี้แล้วเห็นแล้วว่ามันเข้าไม่ได้ไง เนี่ยมันโดดติดรั้ว เอ้า เข้าได้เฉย ผลักตรงนี้เหรอ ไป โหกระจายครับ แข็งแรงเหลือเกิน เก็บกระดาษก่อน คราวนี้จะมีเรื่องอะไรเขียนอีกนะครับ เวก บนยอดเขาแห่งคู่รักนะครับ
The kidnapper fired his gun one last time,
ผู้ร้าย ลักพาตัวได้ยิงปืนของเขาเป็นครั้งสุดท้าย
and the shadow vanished into the darkness it had come from.
แล้วเงาก็หายวับไปในความมืด
See?
ดู สิไม่มีอะไรทั้งนั้นเวก
Nothing to it, Wake. The thought of Alice in his hands was revolting.
ความคิดของอลิสในมือของเขา มันช่างน่า รังเกียจ
We stood on the wooden platform of Lover's Peak, the waterfall and the mountain behind us, the lights of the radio mast blinking red in the heights above.
เรายืนอยู่บน แท่นไม้บนยอดเขาคู่รัก โดยมี น้ำตกและภูเขา อยู่ข้างหลังเรา แสงจาก เสาวิทยุ มันกระพริบเป็นสีแดง
I fought with the urge to take a stand,
ฉัน ต่อสู้พร้อมแรงผลักดันที่แกว่งไปมาบังคับให้ตัวเองพูด
force myself to speak. Let's cut the yak now.
เลิกทำแบบนี้เสีย ทีภรรยาฉันอยู่ไหน
Where's my wife?
ข้อมูลมันช่วยเราได้ไหมเนี่ย มันเหมือนคำทำนายเลยนะ
Alice's driver's license had been placed on the front seat.
ใบขับขี่ขอ งอลิสถูกวางไว้ที่เบาะหน้า
The caller meant business.
คนที่โทรมาบอกว่ามันคือธุรกิจ ธุรกิจอะไรวะ เอาเราเป็นงานซะงั้น ใบขับขี่นั่นไง เก็บ แปลว่ามันแอบดูเราจริงว่ะ เก็บปุ๊บโทรปั๊บ
Barry?
แบรี่เหรอ อ้าว ไม่ใช่ อลัน พระเจ้าช่วย นายไปอยู่ที่ไหนมา ฉันพยายามติดต่อนายมา1 สัปดาห์แล้ว นายกับอลิสทำฉันกังวล ฉันบินมาตั้งแต่เมื่อวาน ฉันอยู่ที่ นี่ไปฟอล
Barry, listen to me.
แบรี่ ฟังฉันนะ
At the sheriff's station.
ฉันอยู่ที่สถานี ตำรวจมารับฉัน
Come and get me. I can't talk now.
ฉันไม่อยากพูดตอนนี้ อลัน มา ทำบ้าอะไรที่นั่น
I had to get the sheriff to let me go.
ผมต้องให้นายอำเภอปล่อย ตัวผม
I needed to get to Elderwood National Park to meet Alice's kidnappers.
ผมต้องไป ที่อุทยานแห่งชาติเอลเดอร์วูดพบกับคนร้ายที่ลักพาตัวอลิส พี่อุ่นบอกแล้วว่าแบรี่ต้องมาเห็นปะมาจริงๆด้วย โอเคนะครับ ตอนนี้เราต้องไปหานายอำเภอนะครับ เพื่อให้เขาปล่อยตัวเราก่อนครับ แล้วก็เราจะได้ไปที่อุทยานแห่งชาติได้นะครับ ไม่มีของอะไรให้เก็บแล้วใช่ไหม น่าจะหมดแล้วนะครับ ไม่มีแล้วแหละ ไป ออกจากที่นี่กัน อุ้ย แสงไอ้เนี่ย
Writer is a light that reveals the world of his story from darkness.
มันเป็นเจิดจ้าเหลือ เกิน นักเขียนคือแสงสว่าง ที่เผยเห็นโลกของเรื่องราวของเขา
He shapes it from nothingness.
จากความมืด
The way a sculptor carves a statue from a block of granite.
การก่อตัวจากความว่างเปล่า วิธีที่ประติมากร
If I stop,
แกะสลักรูป ปั้นจากหินแกรนิต
the world I'm making dies.
ถ้าฉันหยุดก็ เหมือนฉันทำลายโลก
Darkness will reclaim it.
ความมืดจะทวงคืนมัน
It's a long, hard journey into the dark.
มันเป็นการเดิน ทางที่ยาวนานและยาก ลำบากในความมืด
Alice's life is at stake, but I can't think about that, or I'll lose it.
ชีวิตของอลิสตกอยู่ใน อันตรายแต่ฉันกลับคิดอะไรไม่
The dread lives at the edge of perception.
ออกหรือฉันจะสูญเสียมันไป
I'll push on.
ความกลัวยังคงอยู่ที่ขอบเส้นของการรับ
Anything is possible.
รู้
I'll write the story.
ผมต้อง ลุกขึ้น
I'll save her.
ที่นี่อะไรก็เป็นไปได้ ผมจะเขียนเรื่องราวการปกป้องเธอเอง อย่างเท่ อย่างนี้สิอลัน แต่ทีวีติดเองแบบนี้เราหลอนปะวะ
Marvelous.
วิเศษเลยซาร่าฉันแค่อยากจะชดใช้ความเสียหาย
I just wanted to settle all the damage the Anderson brothers might
ทั้งหมดที่พี่น้องแอนเดอร์สันก่อขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจ
inadvertently caused on their recent
และเป็นเรื่องน่าเศร้าเล็กๆน้อยๆ
regrettable.
จากการออกนอกบ้านครั้งล่าสุด
They are accountable.
อ๋อพูดถึงลุงที่หนีไปกินเหล้าที่
Are you feeling any better, Mr.
ร้านน่ะคุณรู้สึกดีขึ้นบ้างไหมคุณ
Wake?
เวก
I'd like to leave.
ผมต้องการที่จะออก ไป
Am I free to go?
ผมไปได้ใช่ไหม เอาล่ะเรายังต้องคุย
Well, we still need to talk about...
Am I under arrest?
กันเรื่อง ผมถูกจับหรือเปล่า
No, of course not.
ไม่ แน่นอน
But I need to know where you'll be staying so I can get in touch with you.
แต่ฉันต้องรู้ว่าคุณจะพัก ที่ไหน ฉันจะติดต่อคุณได้
I'd avoid the motel.
ฉันจะหลีกเลี่ยงโรงแรมมาเจสติก
The Majestic is known for its roaches.
มันขึ้นชื่อเรื่องแมงสาบกระท่อมที่เอลเดอร์
The cabins at Elderwood are pretty nice, though.
วูดดูดีกว่าเป็น ไหนๆ
That sounds perfect.
ฟังดูเยี่ยม เลย
I'm Dr. Emil Hartman.
ผมชื่อหมอเอมิลฮาร์ต แมนผมอยาก
I'd like to invite you to stay at Cauldron Lake Lodge.
เชิญคุณมาพักในบ้าน พักที่ทะเลสาบคอร์ดอน แกคุยกับภรรยาฉันใช่ไหม
Did you talk to my wife?
I had the pleasure of discussing your situation with her on several occasions.
ผมมีความยินดีที่ได้พูดคุยถึงสถานการณ์ ของคุณ กับเธอหลายครั้ง
Did you set something up with her?
แก ได้พูดอะไรกับเธอหรือเปล่า
I invited her here.
ผม ชวนเธอมาที่นี่
My clinic is a place where...
ที่คลินิกผมที่อุ้ย
Hey,
ไม่พูดเยอะเจ็บ คอ
take it easy.
แล้วใครเดินมา อย่าบอกนะแบรี่เหรอ เฮ้ย
Hey, nobody move.
ทุกคนอย่าขยับ
Get your hands off of my client.
ปล่อยมือจาก ลูกความฉัน
Who are you?
คุณเป็นใครอ่ะ
I'm Barry Wheeler, his agent.
ผมแบรี่ วิลเลอร์นั่นลูกความผม ว่าแล้ว
If you have business with Mr.
ถ้าคุณมีธุระอะไรกับคุณเวกให้
Wake, you talk to me.
มาคุยกับผม
You yokels won't know what hit you once I sic my lawyers on your asses.
พวกบ้านนอกอ่ะไม่รู้ หรอกว่าต้องเจออะไร ฉันจะให้ทนายของฉัน มาจัดการ แก
No harm done, Sarah.
ไม่มีอะไรเสีย หายซาร่า
I'm all right. I don't want to press charges.
ผมสบายดี ผมไม่อยากให้มีเรื่อง
Mr. Wake,
คุณเวก
my offer still stands.
ข้อเสนอผมยังอยู่นะ
Get me out of here.
พาฉันออกจากที่นี่ ยังจะชวนเราอีกนะ
What the hell was that about, Al?
อลัน นี่มันเรื่องบ้าอะไรเนี่ย
We don't need a replay on that thing with the paparazzi.
เราไม่อยากให้พวกปาปา รัสซี่อ่ะเอาข่าวของเราไปเขียน
I thought they were gonna lock you up.
ฉันคิดว่าพวกเขาจับนายสิ โทษทีแบรี่ มันอดใจไม่ไหวอ่ะ สักตุ้มหนึ่ง
I had to talk to someone. I told Barry everything.
ผมต้องคุยกับใคร สักคน ผมบอกทุกอย่างกับแบรี่
He thought I was certifiable, but when he heard about the manuscript, I had him.
เขาคิด ว่าผมเสียสติ แต่เมื่อเขา ได้ยินเกี่ยวกับ ต้นฉบับความจริงที่ว่าผมได้เขียนอะไร
The fact that I'd written something, even if I couldn't remember it, was enough for him.
บางอย่างแม้ว่าผมจะจำไม่ได้ แ ต่นั่นก็เพียงพอแล้วสำหรับเขา
He smelled money, and he believed that Alice had been kidnapped.
เ ขาได้กลิ่นเงินและเขาเชื่อ ว่าอลิสถูกลักพาตัวไป
Anything beyond that was another story.
นอกนั้นก็อีกเรื่อง หนึ่ง
I had a midnight appointment with the kidnapper in a place called Lover's Peak, somewhere in Elderwood National Park.
ฉันมีนัด ตอนเที่ยงคืน กับคนร้าย ลักพาตัว ในสถานที่ ที่เรียกว่า จุดสูงสุดของคู่รัก ที่ไหนสักแห่งในอุทยานแห่งชาติเอลเดอ
The plan was to rent a cabin.
ร์วูด
I don't like it, Al. I don't like any of it.
ฉันไม่ชอบมันเลยอ ลัน
It's not good.
ฉันไม่ชอบมันเลย มันไม่ดีอ่ะอันที่
In fact, it's the absolute opposite of good.
จริงแล้วมันตรงข้ามกับเรื่องดีโดยสิ้นเชิง
Mr. Wake!
คุณเวก แบรี่
Barry, you found him!
คุณหาเขาเจอ หวัดดีรถโอ้
Oh, wow, I was just thinking about you two.
ฉันก็คิดถึงคุณเหมือนกัน
Great.
เยี่ยมเลย
I was just bringing Rusty some coffee.
ฉัน แค่มาส่งกาแฟให้คุณรัสตี้เขาอยู่บนระเบียง
He's on the balcony, looking after Max.
ดูแลแม็กอยู่
Poor thing.
น่าสงสาร
I really need to go.
ฉันต้องไปแล้วจริงๆ
Great to see you again, Mr.
ยินดีได้พบ คุณอีกคุณเวก
Wake.
แล้วเจอกัน
Later!
แน่แบรี่ทำสายตา หันคอแทบหักเลย
Who's Max?
ใครคือแม็ก ใครคือแม็กซ์งั้นเหรอ
What an airhead.
หัวขี้เลื่อย
Jeez, Mr. Takes a swing at everybody.
พระเจ้า นายเหวี่ยงใส่ทุกคนน่ะ นี่ไม่ใช่ความผิดของเธอ
This is not her fault. She's a very nice girl and, more importantly, a fan.
เธอเป็นผู้หญิงที่น่า รักมาก และที่สำคัญกว่านั้นเธอเป็นแฟน แต่พูดว่า ALAN WAKE ก็ขี้รำคาญไปหน่อยนะ โอ้โห ตรงนี้มีโครงกระดูกของช้างแมมมอสนะครับ อายุกว่า 14,000 ปีมาแล้ว นานจัดๆ โอ้ที่นี่น่าสนใจนะเนี่ย มีโครงกระดูกด้วย ล็อกหมดเลย
Seriously, Al, what you were saying in the car,
เอาจริงๆ นะอลัน สิ่งที่นายพูดใน รถ
just listen to yourself.
นายฟังที่ตัวเองพูดบ้างหรือเปล่า
What, you shot a guy and his body just disappeared?
อะไรนะ นายยิงผู้ชายคน หนึ่งแต่ร่างเขาก็หายไปเหรอ
When was the last time you slept?
นายนอนครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
Are you high?
นายเมาใช่ ไหม
Have you been drinking?
นายได้ดื่มหรือเปล่า
No!
ไม่ ฟังนะแบรี่
Look, Barry, I'm missing a week,
ฉันหายไปอาทิตย์หนึ่ง แล้วมีคนเอาตัวอลิสไป
and someone's got Alice,
Do you
และทุกอย่าง
and everything's just...
understand what it sounds like when you say stuff like that?
นายเข้าใจไหมเวลาที่นาย พูดอ่ะมันฟังดูเป็นยัง ไง
Don't get me wrong,
อย่าเข้าใจฉัน ผิด
good story, could be a bestseller.
มันเป็นเรื่องที่ดีอาจเป็นหนังสือ ขายดีก็ได้
But when you start confusing fiction with reality, you're buying yourself a ticket to the funny farm.
แต่ถ้าเกิดนายเริ่มสับสนเ รื่องนิยายกับความ เป็นจริง นายกำลัง ซื้อตั๋วโรงพยาบาลบ้าให้กับตัว เอง
Wait here.
รอนี่ พูดมากรออยู่นี่เลย หาว่าเราบ้าอีก ได้กาแฟอีกแล้ว เก็บทำไมเนี่ยพี่ยังงงเลย ไปคุยกับคนนั้นครับ นี่ออกได้ไหมออกไม่ได้ อุ๊ยน้องหมา
Easy there, boy.
ใจเย็นๆไอ้ หนูเกือบเสร็จแล้ว
I'm almost done.
Hey, Rusty, right?
เฮ้คุณรัสตี้ใช่ไหมคุณให้เช่ากระท่อมหรือเปล่า
You rent cabins.
Mr. Wake,
คุณเวก
I'd shake your hand, but mine are kind of full here.
ผมอยากจับมือคุณ นะแต่ตอนนี้มันเต็มมือเลยเนี่ยจริงๆ แล้วผม
Actually, I'm sorry about this, but would you mind grabbing the registration form from the desk?
ขอโทษเกี่ยวกับเรื่อง นี้ คุณช่วยหยิบแบบฟอร์ม ลงทะเบียนจากโต๊ะได้ไหม
It's just across from Bucktooth Charlie.
มันอยู่ตรงข้ามกับชาลี ฟันกระต่าย
Okay, sure.
ได้แน่นอนแล้วน้องหมาเป็นอะไร เนี่ย
What happened?
เกิดอะไรขึ้น
Crazy poachers.
พวกลอบล่าสัตว์
Max here got his foot caught in a trap.
แม็กทำเท้าของเขาอะติดกับดัก
They're illegal to use here.
มันใช้ที่นี่ไม่ได้มันผิด
Hell, you're not supposed to hunt within the park at all.
กฎหมายบ้าเอ้ย คุณไม่ควรล่าสัตว์ที่นี่
That doesn't stop some lowlifes.
แต่นั่นไม่ได้ทำให้หยุด
<sighs>
เฮ้ย
Well, at least Max is going to be okay.
อย่าง น้อยแม็กก็โอเค
You got lucky.
ขอโชคดี น่าสงสารน้องหมา
Max is still groggy from the shot I gave him, and I'd rather not leave him alone just yet.
แม็กยังมึน อยู่หลังจากที่ฉันฉีดยาให้ เขา และฉัน ยังไม่อยากปล่อยเขาไว้ตาม ลำพังในตอน
The form's on the desk across from the mammoth skeleton.
นี้ แบบฟอร์มอยู่บนโต๊ะตรงข้ามกับโครงกระดูกแมมมอธ โอเคครับ ไปกรอกแบบฟอร์มกัน
Okay, boy, we're almost done here.
โอเคเจ้า หนู เราใกล้เสร็จแล้ว
Seriously, Al, you can't just go and meet a kidnapper.
เอาจริงดิอลัน นายไม่สามารถไปหาพวกคนร้ายลักพาตัวได้
Those situations always end up in disaster.
สถานการณ์แบบ นั้น มันจะจบลงด้วยความหายนะ
You gotta talk to the cops.
นายต้องไปบอกตำรวจ
She's my wife, and it's my call.
เธอเป็น ภรรยาของฉัน และนี่คือเรื่องของ ฉัน
Can we talk about this later?
เราคุยเรื่องนี้ทีหลังได้ไหม
No, this whole thing is...
ไม่ ทั้งหมดเนี้ย
Listen, you get in your head.
ฟังดูเหมือนนาย ทำร้ายตัวเอง ฉันหมายถึงพระเจ้า
Jeez, Al, come on.
เอาน่า
You gotta understand how crazy all this sounds.
นายต้องเข้าใจว่าทั้งหมดเนี้ยฟังดูบ้าแค่ไหน
If you're trying to pull a joke on me and freak me out, it's working.
ถ้า นายพยายามจะเล่นตลกกับฉัน ทำให้ฉันประหลาดใจ บอกเลยว่ามัน work ฮ่าฮ่ามาหัวเราะกับแบรี่กันเถอะ
Ha ha, let's have a laugh on Barry. Well, you had me going there real funny, Al.
นายใช้ ฉันไปที่นั่น ต ลกจริงๆเลยอ ลัน
You can quit it now.
ตอนนี้นายออกไปได้แล้ว อะไรวะ สุดท้ายก็ไม่เชื่อ แต่อย่างว่านะ ใครเขาจะเชื่อนะ โอเคครับ เรามาหาแบบฟอร์มกัน อยู่ตรงข้ามช้างแมมมอสก็ตรงนี้นะสิ นี่ไง ลงทะเบียนสักหน่อยหนึ่ง โอ้โห อลันเขียนเร็วมาก เอามันไปให้รัสตี้นะครับผม รัสตี้ ผมเขียนแล้ว ขอกุญแจหน่อย เอาไป
I think this is the form you wanted.
ผมคิดว่านี่คือแบบฟอร์มที่คุณต้องการ
And here are the keys.
และนี่คือกุญแจ โอ เค
Okay, you're all set, Mr.
คุณพร้อมแล้วคุณเวก
Wake. Glad to have you stay.
ดีใจที่คุณจะพักที่นี่
Thanks.
ขอบคุณ
Can you tell me how to get to Lover's Peak?
คุณพอจะบอกผม ได้ไหมว่าจะไปที่จุดสูงสุดของ คู่รักยังไง
Oh, sure.
อ๋อแน่นอน
It's at the end of the nature trail.
มันเป็นจุด สุดท้ายของเส้นทาง
Just follow the paths, you'll get to it eventually.
ธรรมชาติเพียงเดินไปตามทาง คุณก็จะถึงที่นั่นในที่สุด
It's an easy walk.
เป็นการเดินที่ง่าย
Nice spot, too.
และจุดนั้นก็ดีเหมือนกัน เรียบร้อยครับ เราไปได้แล้ว
If you have any trouble finding it,
หากคุณมี ปัญหาในการค้นหา
just keep your eyes on the radio mast.
ให้จับตาดู เสาวิทยุ
It's right below.
ซึ่งอยู่ด้านล่างนั่น ครับขอบคุณครับ
Look, Al,
ฟังนะอ ลัน
you're asking me to believe that you shot a dude who went poof
นายกำลังขอฉันเชื่อว่า นายยิงเพื่อนบ้าของนายแล้วหายวับไปกับตา
into thin air, a guy who was bulletproof until you pointed a flashlight at him.
ผู้ชายที่กันกระสุน ได้ จนกว่านายจะส่อง ไฟฉายไปที่เขา
You hear that from people who end up spending time in padded rooms,
นายจะ ได้ยินเรื่องนั้นจากใครสัก คน ที่ใช้เวลาอยู่ในโรงพยาบาลบ้า
strapped to their beds,
ถูกมัดอยู่บนเตียง
wearing white shirts with two long tangled up sleeves, and eating a healthy diet of pills.
สวมเสื้อเชิ้ตสีขาว ที่พันแขนสองข้าง และกินอาหารเม็ดเพื่อสุขภาพ บ้ากูใหญ่เลย
Al, you make cruel jokes about people who believe that kind of stuff.
นายทำเรื่อง ตลกที่โหดร้าย กับใครสักคนที่เชื่อเรื่องแบบนั้น นายเป็นคนขี้ระแวง
You're the skeptic. You gave me an hour-long lecture on homeopathy last month.
นายให้ฉันบรรยายเป็นชั่วโมงเกี่ยวกับศาสตร์การ แพทย์แนวธรรมชาติเมื่อ เดือนที่แล้ว
What was it? If there's no proof, it's pure bullshit.
มันคือ อะไร ถ้าไม่มีหลักฐานแสดงว่าไร้สาระ
Period.
คิดว่าจะหัวเราะเยาะฉันใช่ไหม
Guess the laugh's on me then.
ดึงดราม่าว่ะอลัน
Al, come on!
เอาน่า
I mean,
ฉันหมายถึง
okay,
ก็ได้
maybe something weird happened to you, okay?
บางทีอาจมีบางอย่างแปลกๆ เกิดขึ้นกับนาย โอเคไหม
Well, thanks for the heartfelt vote of confidence.
ขอบคุณสำหรับความเชื่อมั่นอย่างจริงใจ
All I'm saying is you gotta throw me a bone here, bestseller.
ทั้งหมดที่ ฉันจะพูดก็คือ นายต้องโยน กระดูกให้ฉันที่นี่ หนังสือขายดี อ่ะ
What would you think if it was me?
นายคิดยังไงถ้าเป็น ฉัน
There's no way you should be going out at midnight with a gun.
ไม่มี ทางที่นายจะออกไปตอนคืนกับปืน
No one asked you to come here.
ไม่มีใครขอให้นายมาที่ นี่แบรี่
Either work with me on this or go straight back to New York.
จะร่วมมือกับฉันที่นี่ ห รือกลับไปที่นิวยอร์ก
Your choice.
นายเลือกได้ ยังไงนะยังไง นายไม่รู้หรอกว่าเราเจออะไรมา ไปด้วยกันเถอะ บอกไปนายก็ไม่เชื่อหรอก ต้องเห็นเอง ปะ ขึ้นรถ โอ้โหป่าอย่างน่ากลัว
That's just crazy talk.
นั่นมันแค่คำพูดบ้าๆอลัน
Al!
อลัน
Al? We should go to the sheriff or call the FBI.
เราน่าจะไปหา นายอำเภอหรือเรียก FBI
Damn it, Barry, they'll kill her!
ให้ตายเถอะแบรี่ พวกมันจะฆ่าเธอ
This is not a goddamn debate, Barry.
นี่ไม่ใช่การโต้วาที แบรี่
I'm going to Lover's Peak.
ฉันจะต้อง ไปที่จุดสูงสุดของ คู่รัก
He said to come alone.
มันบอกฉันไปคนเดียว
Okay then.
ก็ได้ก็ได้
I understand.
ฉันเข้าใจแล้ว
But you're my best friend and I'm worried that you're not right in the head.
แต่นายเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของ ฉัน ฉัน กังวลว่านายจะคิดผิด
Tell me what to do to help and I'll do it.
บอกฉันว่าต้องช่วยอะไร แล้วฉันจะ ทำ
You stay here, and if I'm not back by morning, call the cavalry.
นายรออยู่ที่นี่แล้วถ้าเกิด ฉันไม่กลับมาตอนเช้าโทรหาตำรวจ จามเลยไง
Just be careful with
ระวัง พวกชาวบ้านนะอลัน
These yokels are dangerous.
พวกชาวบ้านแถวเนี้ย อันตราย ใครๆก็เกลียดนักท่องเที่ยว
Everybody hates tourists, or it'll be deliverance all over again.
หรือจะ เป็นการปลดปล่อยอีกครั้ง ฮัจิว
<laughs> Bless you.
Oh, this place is trying to kill me.
ที่แห่งเนี้ยพยายามจะฆ่าฉัน
I'll bet there's mold in here, spores, poison ivy,
ฉันพนันได้เลยว่าที่นี่มีเชื้อราสปอร์
God knows what.
ไม้มีพิษ
This is so not worth a 15% commission.
พระเจ้า นี่จึงไม่คุ้มกับค่าคอมมิชชั่น 15% เลย นี่มาเพื่อช่วยหรือว่ามาเพื่อหวังอะไรเนี่ยฮะ เอาละครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ตอนนี้นะ
Lock the door when I...
เรามาถึงกระท่อมนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปจุดที่
Yep, you go ahead and do what you have to do.
คนร้าย อ่ะมันนัดเรานะครับ
I'll be fine.
มาดูว่าในเรื่องใน
Alone, but fine.
EP หน้าจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกด
In a cabin straight from a horror movie.
Subscribe กดกระดิ่งให้เพื่อนด้วย เจอคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า